ช่วงรักเลือกได้ รักเลือกได้สัปดาห์นี้ เรามาขยายความตอบคำถามกลัดกลุ้มใจของน้องๆกันต่อค่ะ เรียกว่ามีคำถามเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของทั้งสาวๆและหนุ่มๆมาฝากกันเลยค่ะ
เวลาผู้หญิงเป็นประจำเดือนสีคล้ำผิดปกติไหมครับ
ทำไมถึงถามล่ะ ไปอ่านเว็บมาหรือว่าไปเจอของจริง หรือตอนนั้นกำลังจะลุยแล้วเห็นอย่างนั้นขึ้นมา
ไปอ่านมาครับ
ไปอ่านมาโอเคครับ น้องๆครับ ประจำเดือนเกิดจากอะไร ประจำเดือนก็เกิดจากเยื่อบุโพรงมดลูก ซึ่งหลุดลอกออกมาเป็นรอบเดือนถูกไหมครับ ผู้หญิงจะมีรอบเดือนตกไข่ได้ทั้งหลาย ถ้าเลือดนั้นออกมาได้เลยทันทีมันจะเป็นสีอะไร สีแดงถูกไหมครับ ถ้าออกมากๆ ถ้าออกมากๆนะครับ มันก็จะออกมาโดยไม่มีก้อน แต่ถ้ามันออกมาน้อยๆเขาก็พยายามทำให้มันเกิดเป็นก้อนงั้นเลือดสีแดงที่เป็นก้อนก็ยังเป็นปกตินะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเลือดที่เป็นก้อนนั้นมันค้างอยู่ในโพรงมดลูก มันออกมาได้ช้า มันจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีคล้ำเข้าใจไหมก็พูดง่ายๆก็คือก็ยังถือว่าปกติอยู่ถ้าไม่ได้มีโรคอะไรนะ แต่ก็คือมันออกมาช้าหน่อยนะ
สาวๆ หลายคนคงเคยสงสัยใช่ไหมคะว่า ประจำเดือนคืออะไร วันนี้ชูรักชูรสมีคำตอบค่ะ ประจำเดือนคือเยื่อบุผนังมดลูกที่หลุดลอกออกมาทางช่องคลอด เมื่อไม่มีตัวอ่อนจากการปฏิสนธิของไข่กับอสุจิมาฝังตัวค่ะ ประจำเดือนเกิดตามรอบแบบนี้นะคะ ระยะมีประจำเดือน เมื่อไม่มีตัวอ่อนมาฝังตัวที่เยื่อบุผนังมดลูก เยื่อบุมดลูกที่เป็นเลือดและเนื้อเยื่อ จะหลุดลอกออกมากลายเป็นประจำเดือนค่ะ มานานประมาณ 3-7 วัน ขึ้นอยู่กับแต่ละคนค่ะ ระยะก่อนไข่ตก ต่อมใต้สมองสั่งให้รังไข่ เริ่มสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน ไปกระตุ้นให้เยื่อบุมดลูกพอกหนาตัวขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน ระยะไข่ตก เป็นช่วงที่ฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ในระดับสูงสุด ไข่จะตกลงสู่ท่อนำไข่ หากไม่ได้ปฏิสนธิภายใน 24 ชั่วโมง ก็จะฝ่อไปค่ะ ระยะก่อนมีประจำเดือน ร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน กระตุ้นให้เยื่อบุมดลูกหนาขึ้น เพื่อรองรับการฝังตัวของตัวอ่อน ถ้าไม่มีไข่กับอสุจิปฏิสนธิกัน ฮอร์โมนทั้งสองตัวจะลดระดับลง ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหลุดลอกออกมา กลายเป็นประจำเดือนอีกครั้งในที่สุดค่ะ
ถ้าผู้ชายเนี่ยถูกตัดอวัยวะเพศไปร่างกายยังมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหม
ถูกตัดอวัยวะเพศไปตัดอวัยวะเพศเฉยๆแต่ลูกอัณฑะยังอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโอเคเข้าใจเอาแค่นี้แล้วก็นั่งมองว่าอวัยวะเพศชายไว้ทำอะไรลูก อันที่หนึ่งเอาไว้ฉี่ เอาไว้ฉี่ก่อนสิสำคัญที่สุดมันต้องฉี่ก่อนก่อนจะสืบพันธุ์ได้ก็ต้องฉี่ก่อนใช่ไหมลูก โดนตัดแล้วยังฉี่ได้ไหม ได้แต่ฉี่ไม่ค่อยพุ่งโดนหน้าแค่นั้นเองนะฉี่มันจะลงต่ำๆนะ ใช่นะเรื่องที่สองเอาไว้เป็นท่อส่งน้ำเชื้อใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับซึ่งหมายความว่าต้องแข็งตัวพอจะส่งน้ำเชื้อเข้าไปได้ใช่ไหมครับแล้วถ้าโดนตัดแล้วยังมีลูกได้ไหม ได้สิไปให้หมอทำเด็กหลอดแก้ว ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะบอกว่าจะเป็นหมันทำอะไรไม่ได้แต่ยุคนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนั้นก็จบไป แต่เรื่องที่เหลือมีลูกได้แต่ไม่หมันใช่ไหมลูก สำคัญที่สุดคืออย่าโดนตัดไข่นะลูก อย่าโดนตัดไข่เพราะว่าถ้าโดนตัดไข่ไปฮอร์โมนหมดนะฮอร์โมนหมดกระดูกพรุนนะฮอร์โมนหมดแก่นะฮอร์โมนหมดอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนั้นสำคัญที่สุดผู้ชายก็คือไข่ต้องอยู่นะส่วนอวัยวะนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดไม่มีจริงๆนะลูกเอ้ย ไม่มีจริงๆโดนตัดไปโดนใครตัดไปรีบๆมาหาหมอ เราทำใหม่ให้ได้ ถึงจะไม่เหมือนเดิมแต่ทำใหม่ให้ได้ถ้าเอาใจแค่เอาไปจิ้มๆทำใหม่ให้ได้นะก็สรุปว่าในทางร่างกายคงไม่มีปัญหาแต่ในทางจิตใจก็ตัวใครตัวมันนะลูกนะ
ถ้าผู้ชายเนี่ยถูกตัดอวัยวะเพศไป
นอกจากเรื่องการถูกตัดองคชาตที่
ร่างกายยังมี
เลิฟติวเตอร์ เคลียร์ไปแล้วด้วยอิทธิพลของซีรีส์ที่ดูมาสาวๆหลายคนจึงสงสัยว่าถ้าผู้ชายถูกตัดอัณฑะเหมือนขันทีในซีรีส์จะเกิดอะไรขึ้นและทุกวันนี้ยังมีการตัดอัณฑะกันอยู่ไหมคะ
ครับบางวันเนี่ยผมตัด 2-3 รายต่อกันเลยนะฮะ
โอ
โอ้โฮ
ปัจจุบันยังมีครับนะ
้ ค่ะ
เราตัดอัณฑะใน2กรณีกรณีที่พบเยอะที่สุดคือมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ
อืม
หรือในกรณีของมะเร็งอัณฑะเองแต่อันนั้นจะตัดออกข้างเดียว
ครับ
นะครับ ถามว่า คนสูงอายุผู้ชายที่ คุณลุงคุณปู่มาตัดอัณฑะออกเนี่ย
ค่ะ
ส่งผลอะไรไหมครับ
พอครั้งหน้ากลับมาดูแผลมาติดตามเนี่ยไม่มีใครกลายเป็นกระเทยสักคนนะครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่เป็นนะคะ
เป็นผู้ชายแท้เหมือนเดิมนะแต่เนื่องจากอัณฑะเนี่ยสร้างฮอร์โมนเพศชายเ
อ๋อ
ค
ค่ะ
พราะฉะนั้นพอสร้างฮอร์โมนเพศชายไม่ได้
รับ
ก็จะเริ่มแข็งตัวไม่ดี
อืม
สักพักก็จะแข็งตัวไม่ดี
อืม
ค่ะ
นะเป็นทุกคนร้อยละร้อยเลยประมาณ
อืม
อืม
2-3 เดือนหลังจากตัดลูกอัณฑะเนี่ยจะแข็งตัวไม่ดีแล้วไม่มีความต้องการทางเพศ
ค่ะ
เอาเหรอ
อืม
แล้วบางทีมีอาการคล้ายๆกับผู้หญิงที่กำลังหมดประจำเดือน
ยังไงคะ
อารมณ์แบบแปรปรวนนะ
คือบางทีอยู่ในห้องแอร์เหงื่อแตก
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าฮอร์โมนมันลดลงอย่างรวดเร็วจากการตัดลูกอัณฑะคราวนี้ขันทีในละครที่ผมไม่ทราบแต่
อืม
ค่ะ
ขันทีที่เยอะก็คือในเมืองจีน
ครับ
ในเมืองจีนจะมีขันทีอยู่2กลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือทำงานนอกนะฮะ
นอกวังครับ
ทำงานด้านนอกนอกวัง
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะตัดองคชาตนะ
อุ้ย
ก็เหมือนผู้ชายทุกอย่าง
คือเพื่อ
ค่ะ
มีฮอร์โมนเพศชาย
โอ
ส่วน้ ขันทีถ้าที่ทำงานในวังเนี่ย
ค่ะ
นะชั้นในเขาเรียกชั้นในอ่ะ พวกนั้นนอกจากตัดองคชาตตัดอัณฑะด้วย
โอ้
2อย่างเลย
ตัดทั้งดุ้น
หมดเลยทั้งหมดเลย
หมดเลย ใช่ครับ
เรื่องอัณฑะนี่ใครๆก็ว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ครับ
จริงๆแล้วสำคัญกับเพศชายมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
โอ้อัณฑะถ้าไม่มีไม่ได้เลยนะครับถ้าเราดูเนี่ยมันจะประกอบด้วยเซลล์สำคัญ3ชนิดด้วยกันนะ
ค่ะ
ครับ
ในอัณฑะเนี่ย 90 ถึง 95% จะเป็นเซลล์ที่เราเรียกว่า germ cell
อืม
germ cell จะเป็นต้นกำเนิดของตัวอสุจิ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอผู้ชายเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาจะมีบุตรได้ดีไหม ดูขนาดลูกอัณฑะพอรู้เลย
อื
นะฮะเพราะว่าถ้าลูกอัณฑะเล็ก
ม
germ cell มีน้อยรองลงมาก็คือตัวที่เราเรียกว่า Leydig cell
ค่ะ
Leydig cell จะเป็นเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
นะอันนี้ดูจากขนาดไม่ได้บางทีขนาดเล็กก็สร้างฮอร์โมนได้ดีนะอันที่3ก็คือ Sertoli cell Sertoli cell ในผู้ใหญ่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเป็น supporting cell คล้ายๆเป็น framework ให้เซลล์อื่นมันเกาะแต่ตอนเป็นตัวอ่อน
ครับ
Sertoli cell มีความสำคัญมาก
ค่ะ
เพราะ Sertoli cell มันสร้างฮอร์โมนที่ชื่อว่า inhibin
อืม
inhibin เนี่ยมันมายับยั้งการโตของมดลูกผู้ชายก็มีมดลูกนะบางคนไม่เชื่อว่าตัวเองมีมดลูกอยู่แต่มดลูกเราจะเหลือเป็นติ่งเล็กๆอยู่ตรงบริเวณท่อปัสสาวะในต่อมลูกหมาก
อืม
จะเหลือเป็นติ่งเล็กๆเองทางการแพทย์เรียกว่า verumontanum นั่นน่ะคืออันที่ inhibin มันยับยั้งไม่ให้มันกลายเป็นมดลูกืนะเพราะนั้นก็จะมีเซลล์สำคัญ3เซลล์
อ ม ครับ
ขนาดเนี่ยบอกได้เลย ถ้าเราดูอันนี้นะ
ค่ะ
ผมไม่รู้จะทางบ้านจะเห็นขนาดไหมฮะนะอันนี้คือขนาดของโดยเฉลี่ยของคนไทยจะตกประมาณ14
อืม
ซีซีผมลองให้เทียบกับนาฬิกาดูนะฮะ
อันนี้
ค่ะ
นี่
เนี่ยนะ
นาฬิกา
นี่
ลองไปดูเองนะครับ
ใหญ่กว่า
ขนาดเฉลี่ย
ไม่
นิดนึง
แล้วนี่แหละ
ได้ต้องการจะโชว์นาฬิกานะฮะ
ประมาณหน้าปัดนาฬิกาผู้ชาย
แค่ แค่นี้เองเหรอคุณหมอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ค่าเฉลี่ย
อันนี้ของคนไทยประมาณนี้นะ
โอ้ แสดงว่าโอ้ใหญ่ใหญ่กว่าเยอะ
ถ้าเป็นของคน ฝรั่งหรือพวกอาหรับนี่จะใหญ่ประมาณนี้